มาหาเบิ่งตุ่มพี่น้อง มาหาเบิ่งตุ่ม มื้อวานนี่ลุงมาใส่ ลุงก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งตอนใส่เนาะครับเนาะ เพราะว่าฝนมันตก ทำท่าสิตก มันก็เลยถ่ายบ่ได้เนาะครับเนาะ มาเบิ่งตอนกู้เลยครับ มาเบิ่งตอนกู้เลย มันสิคือบ่พี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งเลย สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาหายามตุ่มเนาะครับเนาะ ตอนมื้อคืน มื้อวาน ตอนใส่บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะครับเนาะ ฝนมันตกมา ถ่ายกล้องบ่ได้เนาะครับเนาะ มาถ่ายตอนนั้นเก็บให้เบิ่งเนาะครับเนาะ ว่ามันสิหมานบ่พี่น้องเอ้ย ลุ้นกันพี่น้อง ลุ้นกัน มันสิคือบ่ คือบ่ คือบ่ หรือบ่คือบ่ โอ้ หลังนี่บ่คือปานใดพี่น้อง แต่ว่าหอยหลาย โอ้ มันมีแน่อยู่พี่น้องเอ้ย หอยก็มี ปลาก็มี ไปเบิ่งหลังใหม่อีกพี่น้อง เบิ่งหลังใหม่อีก พุ้นไปทางพุ้นอีกพี่น้อง เหลืออยู่สองหลังเนาะครับเนาะ ไปทางพุ้นอีกบาดที่นี่ พุ้น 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 เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง มาฮอดนี่ก็น้ำไหลเด้พี่น้องนี่ น้ำไหล ตอนนั้นฝนตกแฮงขนาดนี้ก็น้ำไหลอยู่ครับนี่ พี่น้อง ลุงก็ใส่ในนี่ละนี่ ยังบ่วูนี่ เบิ่งกันเลยพี่น้อง เบิ่งกันเลย เบิ่งกันเลยพี่น้อง ตุ่มก็บ่หลายหลังดอก สองสามสี่หลังหนึ่ง เบิ่งกันเลยพี่น้อง เบิ่งกันเลย คือบ่ คือบ่ <coughs> โอ้ มีอยู่บ่หลายพี่น้อง มันน้ำเลิกโพดบ่หรือจั่งใดนี่ละ ไปพี่น้อง ไปอีกหลังใหม่อีก เหลืออีกหลังหนึ่ง พุ้นอยู่ทางพุ้นบาดที่นี่ โอ้ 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 ไปเบิ่งกันเลย หลังสุดท้ายพี่น้อง มีสามสี่หลังหนึ่ง แต่บางมื้อก็ได้หลายๆ เด้พี่น้องเอ้ย บางมื้อก็หลายๆ บางมื้อก็บ่ค่อยได้ คือจั่งซี้ละเนาะครับเนาะ แต่ว่าลุงก็มาใส่ประจำอยู่เนาะครับเนาะ พี่น้อง หลังสุดท้ายนี่คือบ่ บ่คือก็จั่งมาแก้ตัวใหม่เทื่อหน้าเนาะครับเนาะ ได้อยู่ก็บ่หลายปานใดคือเก่านั่นล่ะพี่น้องเอ้ย ก็เต้นอยู่ได้ ปลาสร้อยเด้พี่น้องเอ้ย ปลาสร้อยเด้ มีแต่ปลาสร้อยเด้ ลุงได้ปลาสร้อยเด้นี่ เนาะครับเนาะ เดี๋ยวสิไปเทให้เบิ่งเด้อบาดที่นี่เด้อ ครับพี่น้อง นี่ละ นี่ละ <coughs> บาดที่นี่ ได้มีสามสี่หลังเนาะ อันตุ้มลุงก็ได้ ก็พอได้กินอยู่เด้พี่น้องเอ้ย นี่ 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 ก็พอได้กินอยู่ <coughs> นี่ละพี่น้อง เดี๋ยวมื้อใดอันว่างๆ เดี๋ยวลุงสิสอนเฮ็ดเหยื่อผสมดินเนาะครับเนาะ แบบว่า <coughs> เพิ่มปริมาณแต่ว่าลดต้นทุนลงเนาะครับเนาะ เอาดินผสมนำ นี่แหละครับพี่น้องเอ้ย ว่าเฮ็ดจั่งใดก็ติดตามไว้เด้อครับเด้อ เดี๋ยวลุงสิมาบอกสูตรเหยื่อเนาะครับเนาะ <coughs> พอได้กินพี่น้องเอ้ย สูตรเหยื่อผสมดินน่ะนะครับ นี่เด้อครับเด้อ ลุงก็พอได้อันกินนำหนองนี่ละ หาอันเอาอยู่แถวๆนี่ละพี่น้อง บักหอยก็มี เดี๋ยวต้มบักหอยนะครับเนาะ บักหอยก็พอได้กิน บักหอยเชอรี่เนาะครับเนาะ นี่ละ <coughs> เดี๋ยวผู้ใดอยากเห็นตอนลุงวิธีทำเหยื่อเนาะครับเนาะ เหยื่อสูตรผสมดินลุงนั่นนะ ให้กดติดตามลุงไว้เด้อครับเด้อ มันจังสิเนาะครับเนาะ เพื่อลุงลงคลิปมันจังสิเด้งไปหาอีกเนาะครับเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเด้อครับเด้อ นี่ล่ะลุงก็ใส่กินแต่อยู่หนองนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย มันเป็นคลองน้ำเด้อครับนี่ มันเป็นคลองน้ำเด้อครับนี่ น้ำไหลลงนี่นะครับเนาะ ลุงก็หากินอยู่แถวนี่ละ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ